สวัสดีครับวันนี้กับ อู่ Chao Service อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็ มีเทอร์โบของ d-max นะครับ ตัวนี้ ดูสภาพนะครับตัวนี้ปี 05 นะครับเครื่อง 25 CJK สภาพเลยครับ มีเขม่าเต็มเลยนะครับตัวนี้ คันนี้เครื่องมีปัญหาด้วยครับอันนี้ กินน้ำมันเครื่องคันนี้ครับ ดูเขม่าในโบนะครับนะ ปิดเต็มที่เลยครับ ที่มันเป็นสภาพอย่างนี้ก็เพราะว่ามันมีปัญหาครับ การที่เราใช้น้ำมันเครื่องที่ไม่มีคุณภาพนะครับแล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องไม่เป็นตามระยะของเขานะครับนะครับ <coughs> แล้วก็ ปล่อยให้เทอร์โบมันรั่วนะครับนะ แล้วก็พวกเขม่าเนี่ยครับมันจะอุด อยู่ตามใบเทอร์โบนะครับตัวท้าย ดูสภาพเทอร์โบครับ ขนาดดูภายนอกนะครับนะ คันนี้ ไม่ค่อยได้ล้างเครื่องเลยนะครับนะ นี่ครับดูครับ เนี่ยโบมจะรั่วออกทาง ตัวนี้นะครับแต่ลูกค้าไม่ได้สังเกตนะครับ ถ้าเกิดมีปัญหาเรื่องเทอร์โบรั่วนะครับ มันจะรั่วออกทางไอ้แกน ตัววิกเกตนะครับตัวนี้นะ ครับบางคันก็ เยิ้มเลยครับบางคันก็ออกไปมาก วิธีสังเกตง่ายๆนะครับกับเทอร์โบรั่วนะครับนะ คือจะออกทางแกนนี้ แล้วก็ ด้านหน้าแต่ด้านหน้าไม่ค่อยเห็นครับเพราะว่ามันจะติดไอ้ ปากไอ้ท่อ เทอร์โบนะครับตัวนี้จะรัดแน่นแล้วก็เราก็ไม่สามารถจะรู้ได้ครับว่ามันจะรั่วไม่รั่วนะครับนะแต่ถ้าให้ดีๆก็คือสังเกตด้านท้ายเลยครับนะ ออกทางมันจะออกทางแกนตัวนี้ครับนะ แกนวิเกตนะครับนะ การดูแลบำรุงรักษาเทอร์โบก็คือ ขยันเป่าไส้กรองอากาศ แล้วก็ไส้กรองอากาศก็ประมาณสัก 40,000 กิโลแล้วก็เปลี่ยนครั้งหนึ่งนะครับนะ เพราะพวกนี้พวกเขม่านะครับพวกไอ้ฝุ่นละอองมันจะเข้าทางนี้เลยครับ เข้าไปแล้วจะเข้าไปกินใบเทอร์โบตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้ติดแล้วครับตัวนี้ โบตัวนี้หมุนไม่ได้แล้วครับตัวนี้เพราะมันติดแข็งตึ๊บเลย ครับ แต่คันนี้ลูกค้าก็ยังขี่นะครับเพราะว่าคนที่ขี่ก็เขาก็ เป็นคุณลุงแล้วครับ แกไม่ได้ใช้ความเร็วมากครับเลยแกไม่รู้ว่า เทอร์โบทำงานไม่ทำงานครับตัวนี้ขี่ได้ก็ขี่ไปครับ ครับ ก็ขอฝากไว้นิดนึงครับเรื่องของการที่ว่าเราจะดูแลเทอร์โบให้ดีก็คือการใช้น้ำมันเครื่อง ที่มีคุณภาพนะครับ ราคาจะแพงไปสักหน่อย แต่มันก็ช่วยยืดอายุ การใช้งานของเครื่องยนต์เราแล้วก็พวก นี้ครับพวกเทอร์โบ หรือว่าพวกเบริ่งในเครื่องยนต์ของเรานะครับนะ มันหลายอย่างนะครับนะองค์ประกอบครับ แล้วก็พวกไส้กรองอากาศด้วยนะครับนะไส้กรองอากาศก็สำคัญด้วยครับ ต้องขยันเป่า คือ พาไปให้ทางร้านนะครับหรือว่าทางอู่ก็ได้ครับบอกว่า ช่วยเป่าไส้กรองอากาศพวกนี้ครับนะ เพราะเทอร์โบเดี๋ยวนี้ลูกๆหนึ่งก็หลายตังค์นะครับนะ ใส่เทอร์โบถ้าว่าใส่เทอร์โบใหม่ที่ว่า คุณภาพไม่ดี หรือว่าของเลียนแบบของก๊อปนะครับมันก็ใช้ได้ไม่กี่เดือนครับมันก็มีปัญหาอีกนะครับนะครับ เทอร์โบพวกนี้ถ้าดี ถ้าต้องใช้ของที่มีคุณภาพนะครับนะของที่เขารับประกัน ระยะการใช้งานหลายๆเดือนนะครับนะ แต่ถ้าว่าเทอร์โบที่เขารับประกันแค่เดือนเดียว มันก็ไม่คุ้มนะครับนะ คือราคาเทอร์โบถูกๆนะครับนะ ที่เขารับประกันแค่เดือน 2 เดือนนะครับนะ การใช้งาน ต้องเลือกใช้เทอร์โบด้วยนะครับนะเลือกใช้ของที่มีคุณภาพ ที่เขารับประกัน ยาวๆนะครับนะ เพราะว่าเราเสียตังค์ไปแล้วมันให้คุ้มสักหน่อยไม่ใช่อะไรครับ ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับนะ การดูแลเครื่องยนต์และก็ดูแลเทอร์โบนะครับนะครับอู่ Chao Service นาทวีนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็กดติดตามให้กับอู่เชาด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจจะได้ทำคลิปดีๆที่มีประโยชน์ ให้ทุกคนที่ชมกันครับก็ขอสวัสดีครับ